สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมา อั่น เอาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าเดือนบ่ได้เฮ็ดเองดอก ป้าเดือนไปซื้อเขามา ลูกซื้อมาว่าสิให้กินก็เลยถ่ายลงคลิปเนาะค่ะเนาะ ไก่มะระ ก๋วยเตี๋ยว ปรุงสำเร็จรูปอย่างดีเลยค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินไก่มะระนำกัน มากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนำกัน แซ่บเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดมักก็ อั่น ไปซื้อมากินเด้อค่ะเด้อ คันบ่ซั้นก็เฮ็ดกินเอาเอง ป้าเดือนก็เลยบ่ได้เฮ็ดกินเอาเองก็เลย ลูกซื้อมาฝากก็เลยถ่ายลง อั่น YouTube ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตาแซ่บตาแซ่บเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมาติดตามป้าเดือนมากดไลก์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆ สำหรับช่องน้อยน้อยของป้าเดือน ขอบคุณจากใจจริงเนาะค่ะเนาะ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อค่ะเด้อ ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสดูแลเจ้าของ ช่วงนี้ไปทางใดก็ป้องกันตนเองเบิดซุคนเนาะค่ะเนาะ ถ่ายมาให้เบิ่งเป็นอาหารกลางวันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยว อั่น ไก่มะระเด้อค่ะ นี่ไก่มันเป็น เป็น เป็นไก่อันนี้เนาะค่ะเนาะ